ครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi-Sunjon Channel ครับ มื้อนี้ 24 เมษายนครับพี่น้อง 2565 ครับ Naihoi-Sunjon มาที่บ้านแก่ครับตำบลหนองไห้ครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิงของสวยๆงามๆครับสาวน้อยรุ่นๆครับพี่น้องเจ็ดแม่สาวสวยๆครับพี่น้องนี่ตามรูปในวิดีโอนี่ครับพี่น้อง ผู้ใดหาแม่สาวไก่ รุ่นสาวน้อยอายุบ่หลายครับพี่น้อง เขาไปเลี้ยงครับเป็นอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์คลิปนี้ห้ามพลาดครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi-Sunjon ทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดของงัวกันครับ ครับคุณพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC สอง Naihoi-Sunjon นะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับที่ให้ที่อนุเคราะห์นะครับ
ครับผม
ติดตามคอกันหน่อยคอพี่เป้สิงเคยนะครับ
ครับผม
มื้อนี้มีแม่นางเนาะเพิ่นเอิ้นแม่นางงามๆนะครับ
จักโตคุณพี่ไปดิ
2 4 6 7โตครับ
เจ็ดโตเนาะครับเนาะ
7 โตใบหลอดก็มีบ่มีใบหลอดก็มีครับ แต่ว่าเลือดสูงแน่นอนนะครับ
ครับผม
มาเมืองตัวแรกครับนี่ตัวแรกครับตัวแรกแหกมาเนาะครับเจ้าของความสูง125ครับผม
ตัวแรกครับพี่น้อง พี่น้องความสูง125บวกด้วยครับ
ตัวนี้เป็นลูก KF31 เด้อครับ
ตัวนี้ลูกสาว KF31 เด้อพี่น้องเด้อ
มีใบหลอดด้วยครับมีใบหลอดด้วยครับตัวนี้
เพิ่นมีเอกสารด้วยครับ
ครับผมนี่ครับ
คุณพี่ขอเบิ่งแน่ครับ
ครับตัวนี้มีเอกสารนะครับ
พี่น้องลูก KF31 ครับพี่น้องกำหนดคลอด4มิถุนายนครับ64คุณพี่จักเดือนครับนี่
10 เดือนครับ10 เดือน
10 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง
งัวเพิ่งแย่ออกจากแม่เด้อพี่น้องมันสิตื่นจักหน่อย
10 เดือนครับพี่น้องความสูง125เซนติเมตรครับ
แผงข้อที่สวยครับครับลำตัวงาม
ลูกเจ้า KF31 ครับพี่น้องนี่ คุณพี่ว่าตัวนี้มีตำหนิยังบ่
รับประกันตับนี้ครับรับประกันแข้งขาครับ
ประกันตำหนิประกันแข้งขาเนาะ
ครับผมว่าออกจากแม่ใหม่ๆครับ
นี่พี่น้องอยากดิ้นได้จักหน่อยครับ
แต่ว่า
แต่ว่าปกติก็เชื่องเนาะคุณพี่เนาะ
เชื่องครับเพิ่นออกจากแม่ใหม่เพิ่นอยากเอาฝูง
ประกันตำหนิประกันแข้งขาเด้อพี่น้องเด้อตัวแรกห้องไว้ไรไปได้คุณพี่
ตัวนี้เปิดไว้35,500ครับ
พี่น้อง30,000 3,000 กับ 500เนาะ โอ้
35,500ครับ
35,000 กับ 500ตัวที่ครับพี่น้อง
ครับผมรับประกันตำหนิครับรับประกันแข้งขา
คุณพี่ส่งฟรี
ส่งฟรี100 กิโลยังมีเช่นเคยนะครับ
โปรโมชั่นส่งฟรี100 กิโลมีคือเก่าเด้อพี่น้องน้ำมันแพงเพิ่นก็ส่งคือเก่าเพิ่นว่าช่วงนี้
ครับผม ครับผมเอาของงามๆไปเลี้ยงเอาอนาคตนี่ครับอนาคตแม่บอกครับ
พี่น้องเบิ่งถ่ายงัวในจักหน่อยครับนี่ครับลูกสาว KF31 ครับพี่น้องอายุ 10 เดือนครับ
ครับผม แข้งขาสวยแห้งครับพอถ้าเปลี่ยนเชือกนะครับ
สูง 125บวกครับนี่
เอาไปให้เขาได้พอดีพี่น้อง
ครับผมตัวแรกผ่านไปครับพี่น้อง
ครับผมเอามาตัวที่สองครับมาตัวที่สอง
ขยับไปเบิ่งตัวที่สองครับพี่น้อง
หัวหลุนครับหัวหลุนธรรมชาติ
นี่ครับ หัวโลนธรรมชาติเนาะครับเนาะ
ครับผมนี่ยืนสวยๆเอายืนสวยๆพี่น้องมั้งครับ
นี่พี่น้องเป็นงัวยืนสวยยืนงามด้วยครับ
โอ้ยืนเอาเงินเอาทองแล้วครับตัวนี้
นี่
นี่ครับสวยๆครับ
ตัวนี้อายุเท่าไหร่คุณพี่
ตัวนี้อายุ10 เดือนคือกันครับนี่
10 เดือนครับพี่น้อง
ครับหัวหลุนหัวหลุน
ความสูงเท่าไหร่คุณพี่
ตัวนี้127 130ครับ
127 ถึง 130ด้วยครับพี่น้องเป็นงัวที่ว่ายืนสวยยืนงามครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งแผ่นหลังเพิ่นพี่น้องหลังเป็นกระดานเลยครับ เล็บบนงามครับพี่น้อง
สวยครับน้ำไตน้ำรางโอเคนะครับหน้านิสัยก็ดี
น้ำไตน้ำล่างงาม คุณพี่ตัวนี้มีตำหนิบ่
รับประกันตำหนิครับรับประกันแข้งขาเนาะอยู่นี่เนาะครับผม
ประกันตำหนิเนาะครับเนาะ คุณพี่ชู้ข้อเพิ่นให้พี่น้องได้เบิ่งหน้าเพิ่นแหน่
หน้าสวยๆยืนสวยๆลูก
นี่พี่น้องหน้าสวยหน้างามครับโลนธรรมชาติ
ยางโอ้
ยางสวยเบิ่งท้ายเพิ่นครับพี่น้องนี่ตัวนี้ตัวที่สองครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวที่สองนี่ห้องไว้หลายปานใดคุณพี่
ตอนนี้ห้องไว้ 37,500ครับ
พี่น้อง37,000 กับ 500ครับพี่น้องงัว10 เดือนความสูง127 ถึง 130ครับพี่น้อง
ครับผม
ประกันตำหนิครับส่งฟรี100 กิโล นี่ เป็นตัวที่สองของคอกเพิ่นครับพี่น้อง
ครับผม มาตัวที่สามครับ
นี่ครับ ไปเบิ่งตัวที่สามเลยครับพี่น้อง
เร็วเด้อพี่น้องเอ้ย
หนาๆเลิกๆเลยครับพี่น้อง
หนาๆลึกๆครับนี่เตรียมตัวงาม
ตัวนี้จักเดือนครับพี่
ตัวนี้11 เดือนครับ
11 เดือนเนาะ
ครับผม
ครับผมความสูงดิ
ความสูง127 130คือกันครับงัวอะไรเลียกันเด้อครับอยู่นี่มื้อนี้
127 130 พี่น้องเบิ่งแผ่นหลัง
ครับผมงัว
เชื่องครับจับใบได้ตัวนี้เครื่องดำครับพี่น้องบ่มีตำหนิเนาะคุณพี่เนาะ
เครื่องดำ ครับบ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิทุกตัวนะครับตัวนี้
งวดตัวนี้จะเลิกเด้อพี่น้องเด้อน้ำไตน้ำล่างงามครับ
หน้านี่ น้าพี่น้องครับ
นี่ครับผม127บวกอายุ10 เดือนเนาะ
อายุ10 เดือน11 เดือนครับ
นี่พี่น้อง
โจรับลูกค้านะ
นี่ครับพี่น้อง
เพิ่นก็สิว่ามึงว่า
มีพี่น้องมาเบิ่งงัวครับ
เดี๋ยวแป๊บ
<laughs> เฮากำลังถ่ายทำ นี่ตัวนี้ตัวที่สามนี่ห้องเวลาไปใดคุณพี่
ตัวนี้ห้องไว้39,500ครับ
39,000 กับ 500เด้อพี่น้องเด้อ
ครับตัวนี้สวยๆครับนี่พี่น้อง
ตัวนี้ตัวที่สามครับพี่น้อง
ตัวนี้ตัวที่3เบอร์3นะพี่น้องเด้อโทรมาเบอร์ 3 ครับผม
ส่งฟรี 100 กิโลคือเก่าเนาะครับ น้ำไตน้ำล่างถือว่างามแพงครับพี่น้องตัวนี้
ถือว่าโอเคครับ
นี่ครับผมตำนี้บ่มีนมซีเนาะครับเนาะ นี่ถือว่าเป็นตัวที่สามครับ39,000 กับ 500ครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวที่สามผ่านไปเข้าไปเบิ่ง
อ้าวตัวที่4ครับตัวที่ 4อ้าวตัวที่4มันความหนาความลึกเด้อพี่น้อง
ตัวที่สี่ครับพี่น้อง ความหนาความลึกมีเห็นครับพี่น้องหนังหนาครับตัวนี้
หนังหนาขาใหญ่ครับ
หนังหนาขาใหญ่น้ำไตงามครับพี่น้อง
พวกขาใหญ่ๆครับพี่น้อง ย่างให้สวย
ข้อกระไรครับพี่น้อง
นี่ครับสุดยอดครับสุดยอดแค่ตัวนี้
นี่ตัวนี้จักเดือนพี่
ตัวนี้11 เดือนครับ
11 เดือนเนาะ11 เดือนท้ายนี่เท่าไหร่เนาะความสูง
ไป127 130ครับ
127 ถึง 130เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ ตัวนี้นี่ตำหนิบ่มี
ตอนนี้รับประกันครับตัวนี้เอาตัวนี้คือจุดเด่นแห้งครับเนื้อหนังเด้อครับ
ประกันตำหนิ พี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่งหัวนี่ตัวนี้เลิกถือว่าเลิกเนื้อหนังดีครับพี่น้อง
เนื้อหนังสุดยอดแห้งครับ
ข้อกระหลายครับนี่
พ่อได้หลายนะครับตัวนี้
น้ำไตน้ำล่างก็งามแข้งขาถือว่า
สุดยอดครับ ขนเกี่ยงขนมอนดีครับ
ใหญ่ครับ เล็บก็เล็บดีเนาะพี่เนาะ
เล็บดีครับเขาเล็บหมาสวยแค่
พี่น้อง เบิ่งถ่ายพี่น้อง
นมซีปกติครับถ่ายเปิดดีครับ
ถ่ายเปิดถ่ายใหญ่หนาเลิกเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง
ครับผม ว่าอยู่ว่ามันนี่รุ่นเล่าที่ข้าวเดียวกันมาได้พี่น้อง10
หนังเบิ่ง
11 เดือนนี่แหละครับ
ตัวนี้ตัวที่สี่ห้องไปหลายปานใดคุณพี่
ตัวนี้เปิดไว้ว่าหลายเลยครับเปิดไว้42,500ครับ
42,000กับ500ครับพี่น้องงัวบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อนี่อยากเล่นเสือกระบาดนี่
อ่า
อ้าวนี่
ปลดเป็นอยู่
11 เดือนพี่น้อง
ครับ
127บวกสำหรับความสูงครับ
ครับผม
นี่ผู้ใดมักโทรมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดการติดต่อของเพื่อนอีกเทื่อนึงตัวนี้
ตัวนี้ หนังหนาๆขายยังไงครับนี่
ถือว่าเลิกแห้งครับพี่น้อง
หนาลึกดีครับเปิด42,500ครับ
เปิดเท่าไหร่ก่อนคุณพี่ 42,000กับ500ครับพี่น้อง
แต่ว่าสุดยอดแห้งครับ
ราคาเพิ่นส่งฟรี100 กิโลอีกเด้อพี่น้องเด้อมากกระโทรมาครับพี่น้องตัวที่4ผ่านไปครับผมต่อไปไปเบิ่งตัวที่5ครับพี่น้อง
เอามึงต้องหามึงเอาความแดงขยับขึ้นมาจักหน่อยครับเมสีเอานี่
สีจะเข้มขึ้นมาในจักหน่อยพี่น้องนี่
สีเข้มครับนี่
แดงๆหนาๆเลยครับพี่น้องนี่
แดงๆสุดยอดครับ
เชื่องครับพี่น้องจับบายได้ตัวนี้
เชือกแห้งครับตัวนี้ สุดยอดครับเมสีนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ
ความสูงเท่าไหร่คุณพี่ตัวนี้
นี่ความสูง130ครับ
130เนาะ
ครับ
ครับผมอายุเด็กจักเดือน
นี่ครับตามเอกสารเลยครับนี่ครับเนี่ยเป็นพ่อของวินชิเตอร์ 99/9ครับ
พี่น้องลูกเจ้าวินเชสเตอร์นะครับ 99/9ครับ
ครับ ครับ
นี่ครับพี่น้องอายุเท่าไหร่ครับนี่
10 เดือนครับ10 เดือน11 เดือนครับ
10 เดือนเอกสารมีเด้อพี่น้องใบหลอดครบครับพี่น้อง
แต่ว่าสีแบบนี้เอกสารครบแบบนี้โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
ลูกวินเชสเตอร์ครับพี่น้อง 99/9ครับพี่น้องแข้งขาดีครับพี่น้อง
เข้า ครับผมนี่ เชื่องอ่ะยื่นช้าสิครับมึงลูก
นี่
เอาจัดระเบียบที่
เดี๋ยวพาเบิ่งถ่ายมันจักหน่อยครับพี่น้อง
บางเพียงบางเรื่องไอ้ดากเว้ย
นี่ครับพี่น้องอายุ10
มาอย่าไปไอ้
เดือนครับลูกเจ้าวินเชสเตอร์ได้พี่น้องเอกสารครบ
เครื่องดำครับเครื่องดำ
ใบหลอดครบเบิ่งพี่น้อง
นี่ ที่มีแต้มทองน้อยเดียวนะครับนี่
นี่แต้มเงินแต้มทองเพิ่นว่าเอา
นี่ครับเนี่ยน้องแต้มทอง
ตัวนี้เป็นตัวที่5ครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวที่5นี่ห้องไปไรไปได้คุณพี่
เปิดไป46ครับ
46,000เนาะ
ครับผมสุดยอดส่งฟรีให้100
นี่ครับผม
โลรับประกันตำหนิรับประกันแข้งขาครับ
ประกันทุกตำหนิเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวว่าเบิ่งถ่ายงัวในจักหน่อยพี่น้อง
นี่ครับ
นี่ถือว่าเป็นงัวดีอีกตัวหนึ่งครับเม็ดสีถือว่าจัดๆเลยพี่น้อง
ครับผม เนื้อสีจะจัดนะครับ
โบดครบเครื่องครับตัวนี้ครับสำหรับตัวที่5ของขอกเพิ่นผู้ใดมักโทรมาเด้อพี่น้อง
ครับ
นี่เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดการติดต่อของเพิ่น
ครับผมนี่ตัวที่หานะครับ
เบิ่งยามใดก็โทรมาหาเพิ่นได้เด้อครับเด้อ
มึงลืมบอกเด้อพี่น้องบางยามใดโทรหายัง
ตีหนึ่งตีสองเพิ่นก็รับโทรศัพท์อยู่ครับพี่น้อง
หลับ ครับพอดีผมไปป่าเมียหน่อยโอ้แมนไปนอนหลับนอนรับมาหลับนะครับ
นี่ครับผม นี่ตัวที่5ครับพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ครับคุณพี่
เปิดไว้46,000ครับ
40,000กับ6,000ด้วยครับนี่เอกสารครบลูกเจ้าวินเชสเตอร์99/9ครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
อายุ10 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เบิ่งของแดงๆมีของแดงอีกให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง
ของแดงอีกครับเอาเลือดสูงขึ้นมา ยังน้อยเอา
ตัวที่6 ครับพี่น้อง
พอดังพอดังพอดังเอาพอดังตัวนี้ลูกเจ้าก้าเลสครับ
นี่
KF68 ครับ
ลูกกาเลสพี่น้อง KF68 ครับ
โครงสร้างครับสุดยอดครับตัวนี้
คุณพี่มีเอกสารบ่ครับ
เอาตัวนี้มีเอกสารครับโอ้ยลืมเนี่ย
ลูกกาเลสเด้อพี่น้องเด้อ
กาเลส12 เดือน
อายุ12 เดือนครับพี่น้องปีหนึ่งพอดีครับใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้เจ้ากาเลสครับ
ความสูงเท่าไหร่คุณพี่
ความสูง130บวกครับ
ความสูง130บวกครับอายุปีหนึ่งพี่น้อง
นี่ครับหนาสวยเม็ดสี
ลูกกาเลสครับพี่น้องนี่ใบหลอดครบ
ความหนาความลึกไม่เห็นครับ
ตัวนี้ตำหนิมีบ่ครับ
เจ้ากาเลส รับประกันตำหนิรับประกันแข้งขา
ประกันตำหนิกับแข้งขาเนาะครับเนาะทุกอย่าง
นะครับ นะเมืองนำไตนำรางมาด้วยครับสุดยอดครับคอแข้งคอขาเพิ่น
น้ำไตงามครับพี่น้องนี่
นะครับ
เบิ่งถ่ายง่วงครับพี่น้อง
นี่ครับ
โอ้สูงเปิดดีครับพี่น้องนี่ เบิ่งรอบๆเด้อครับเด้อหนังหนาดีครับ
ครับ นี่สุดยอดครับ ผู้ใดหาสีแดงสีจัด
นี่ พี่น้องนี่
นี่สุดยอดครับ
เชื่องเชื่องจับบายได้ครับ หน้าสวยครับพี่น้องตัวนี้สำหรับตัวที่6ของคอกเพิ่น
ครับ
พี่น้องผู้ใดมักงัวแดงงัวสีแดงเม็ดบักขามครับนี่
หนาสวย
เรื่องเม็ดสีไว้ใจเพิ่นครับตัวนี้
หัวเสมอปากดีครับ
นี่ครับพี่น้องโอ้ยยืนเปิดยืนงามดีครับพี่น้อง
ครับผมเอาไปเติมมาไปแต่งหน่อยเดียวผมว่านี่อนาคตสุดยอดครับ
ตัวที่6นี่ห้องไว้หลายไปได้คุณพี่
พอดีเปิดไป49,000กับ500ครับ
พี่น้อง49,000กับ500เด้อพี่น้องเด้อลูกกาเลสครับพี่น้องอายุปีหนึ่ง
กาลิ ครับผม
นี่ครับพี่น้องยืนงามๆสวยๆนี่
สุดยอด
49,000กับ
ครับผม
500ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
รับประกันตำหนิอยู่นี่รับประกันตำหนิทุกตัวด้วยครับรับประกันแข่งขัน
ขอกเพิ่นคัดมาให้พี่น้องได้เลือกครับพี่น้องงัวดีครับพี่น้อง
ครับอยู่นี่ง้อคัดง้อหยังมาแล้วครับพี่น้องบ่ต้องไปเลือกบ่ต้องไปหาหยังเอาความชัดเจนเอาของดีมาเลือกไว้ให้หมดแล้วครับ
นี่ ก็คือขอกเพิ่นจะประกันให้พี่น้องทุกอย่างครับซื้อไปสบายใจกับเพิ่นได้ครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
นี่ครับผม
อันว่า มีตำหนิปุ๊บโทรมาหาโหลดไปทวงว่ามีตำหนิโทรมาหาผมไปเปลี่ยนให้บ่ขึ้นเงินมัดสุบาทครับ
คุยกันได้เนาะครับเนาะ
คุยได้ครับ
โอเคตัวที่6ผ่านไปครับพี่น้องไปเบิ่งตัวสุดท้ายครับ
มาเมืองของงามมานี่ครับ
นี่เบิ่งดากก่อนพี่น้อง
นี่ครับ นี่เมืองดากครับนี่
ดากใหญ่ๆเปิดๆอุ้ยกกหางเป็นตะสะอ่อนพี่น้อง
นี่ครับ
เชื่องพร้อมครับพี่น้องนี่ตัวนี้ตัวที่7ครับพี่น้อง
สวยๆเบิ่งครับตัวนี้ลูกสาวKF31ครับตัวพี่บาท
พี่น้องลูกสาว KF31 นะครับเด้อ
ครับนี่สุดยอดครับ
คุณพี่อายุเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อายุ11 เดือนครับ
11 เดือนเนาะ
ครับผมไปรอครบพี่
ขอเบิ่งนะครับ
นี่
พี่น้อง ลูก KF31 ครับพี่น้องอายุ11 เดือนครับกำหนดคลอดเพิ่น10 มิถุนายน64ที่ผ่านมาครับใบหลอดครบเด้ออายุ11 เดือนความสูงเด็กคุณพี่
ความสูง130บวกครับ
130บวกครับอู้ถ่ายเปิดๆหนาๆเลยพี่น้อง
นี่ครับเบิ้งโค้งหาง นี่ครับจุดเด่นเพิ่นคือความหนาความลึกเด้อพี่น้องคนนี้
นี่ เบิ่งหนังคอพี่น้อง
เป็นงัวหนางัวลึกแต่ว่าอาจจะบ่สูงแต่ว่าลึกดี แล้วคอแข้งคอขาเพิ่นใหญ่
นี่พี่น้อง ตำนี้บ่มีเนาะครับเนาะ
นะครับ ตำนี้บ่มีครับเบิ่งแผงคอครับเบิ่งราวนมเด้อเบิ่งน้ำไตน้ำรังนี่ว่าคือว่าสุดยอด
บ่มีแน่นอนเนาะ โอเค อู้พี่น้องอีกจุดเด่นที่ผมเห็น ลำตัวยาวแห้งพี่น้องงัวตัวนี้ถือว่าลำตัวยาว
ลำตัวยาวครับตัวนี้หมอแห้งครับหมอที่พัฒนาเป็นแม่บอก
นี่ครับผมตัวสุดท้ายของคอพี่เป้เพิ่นครับลูก KF31 ครับ
ครับตัวนี้ภูมิใจนำเสนอครับนี่
อายุ 11 เดือนครับถ่าย130บวกครับพี่น้องเบิ่งกกหางพี่น้องกกหางใหญ่ลำโตยาวครับพี่น้องตัวนี้
ครับ นี่ครับนี่ลำตัวนั่นนะนี่ครับเบิ้งเทียบเบิ้งแผ่นหลังครับ
นี่ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเป็นอีกแม่บอกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับพี่น้อง
ก็ เนี่ยตัวนี้สุดยอดครับราคาก็สุดยอด
ราคาห้องไว้หลายปานใดคุณพี่
อายุ เปิดราคาไว้55ครับแต่ว่าก็ส่งฟรีให้พี่น้อง100 โลครับรับประกันตำหนิรับประกันแค่ครับ
50,000กับ 5,000 บาทครับพี่น้องส่งฟรีให้100 โลครับลูก KF31 ครับพี่น้องแดงๆ
มันครับเอกสารครบ
หนาๆครับพี่น้องตัวนี้
แดงๆนะเอาน้ำไตน้ำล่างโอเคเอายื่นสวยๆเบิ่งเอายางมึง
ถือว่าสวยครับ มื้อนี้ก็มีงัวแดง ในอายุรุ่นๆ9 เดือน 10 เดือนพี่น้องมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับมีทั้งหมด7ตัวนะครับ
เจ็ดตัวครับมักตัวไหนโทษตัวนั้นเด้อครับดิ
นี่ครับพี่น้อง มักตัวใดโทรมาคุย
ครับ
มีให้เลือกหลายไส้หลายราคาครับพี่น้อง
หรือผู้ใดสิต้องการหลายตัวนะพี่น้องสิต้องการหลายตัวสิไปตั้งฝูงโทรมาหาผมนะครับราคาคุยกันได้อีกนะครับ
ครับผม
ผมก็ยินดีบริการนะครับยินดีบริการพี่น้องยินดีรับใช้นะครับ
ครับผม
เบอร์ติดต่อผมกับ099-205-3242 นะครับ
ครับผม
099-205-3242 หรือสิมาเยี่ยมมาย่างมาถามข่าวผมนะครับอยู่บ้านแก่ตำบลหนองไห้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับหรือว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับสนทนากันอยากขอรู้เพิ่มเติมกับโจโจน้ำหอยปั่นเนาะครับเนาะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณทุกเสียงทุกสายที่ติดตามแล้วก็ให้โอกาสได้รับใช้นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณพี่เป้ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ผู้ใดมักงัวร้อยนี่รุ่นนี่ครับพี่น้องสาวรุ่นมีใบมีหลอดโตบ่มีใบมีหลอดก็มีครับพี่น้องเขามาเลือกชมกันได้ครับพี่น้อง หรือว่าจะติดต่อทางออนไลน์ก็เพิ่นได้ครับพี่น้องคอกนี้เพิ่นรับประกันให้ ก็คือความสบายใจในการซื้อขายมีให้แน่นอนครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ